กุ้งเป็นตัว
โอ้
เอาบอกซ่อนซ่อมมัน
นี่ครับบรรยากาศกินตำครับ นี่ ศักดิ์สิทธิ์เสียงทองหมอลำซิ่ง
หันมาหาไอ้โปกไง
ฮะเฮ้ยโปก
ไอ้โปกนี่ไอ้โปก
เฮ้ยโปกนี่โปกครับโปกนี่
นี่ไอ้โปก
โปกหำหวาน
อันนี้เนี่ย
เว้ยอันนี้ของมันเป็นตัวที่แตกอยู่นี่
หามเหี่ยว
ไอ้ของแท้ไอ้ของแท้
ข่อยกับหวานด้วยกันเด้เจ้าธรรมดา
โอ้คนเมืองเป็นพันนะเว้ยขนาดนั้นเนี่ยมามาครับมามากินของกัน
อีนี่นะเป็นพันอยู่
โอ้ย
ครับเด้อ
คนเมืองเป็นพันตัวนี้
แซ่บครับแซ่บครับ
เบิ่งเข้าไปกันนะ
ขาดี900คน
นี่พระเอกเอ็มพี
ฮะ
อู้2 ล้านคนแล้ววะ
นี่ว่าพระเอก
นี่พระเอกนั่นพระ
พระเอกหน้าตาดีอยู่ครับแต่ปัญญาอ่อนนิดหน่อย
พระโจรนะมันพระโจรเนี่ย
พระโจรเนี่ย
พระโจร
กินที่นั่น
เอา
กุ้งไม่เคยกิน
ไว้กินด้วยเดี๋ยว
แซ่บเนี่ย
เว้ย
ตำนี่ข่อยบ่มักแตะกระปูว่ะข่อยสั่งมันมีกระดองนะ
แซ่บ
แซ่บมันว่ะ
เอาปูกับมีดวงที่เตาไว้มีดวงแต่เตาไหม
บักหอยยังมีดอง
มันก็มีดอกนะ
แถมยังมีดองอีก นี่ตำป้าเจ๊อ่อนเด้อนี่เจ๊อ่อนตำแหลกเด้อนี่ นี่
ที่
ของแท้ได้บักหลาย
แซ่บดี
หวานให้หลายเรื่องหวาน
แบบจำไปซื้อให้น้อยเลย
เอเปียวแล้วซื้อเหมาว่ะมันมา
เมามาแล้วมื้อนี่
เอเปียวแล้วเหมามาทางร้านเลยเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่เลี้ยงหมดถ้วย
เดี๋ยวสิถามว่า
เลี้ยงหมดบวงเลี้ยงหมดถ้วย
เจ้าสิมาเฮ็ดอยู่นี่เท่าใดเบิดเท่าใดงบให้แกไปซื้อมาเลยนะไปค่าทำงานแกน้ำ
บรรยากาศกินข้าวตรงไหนตรงนา
แม่นบ่ล่ะ
จัดเต็ม
คนเฮ็ดจังซั่น
เอาเชือกเอ็นมาใส่
มองพุ่นกับหอนี่พุ่นพุ่น
นี่แม่
เอ้ยงั้นหอ
เชือกเอ็นมาใส่หยังนี่
เชือกเย็นสมัยใหม่
โอ้ยเสืองกันทั้งดาดฟ้านั่นคักเลยนะ
ก็ผมไปบอกได้ไล่
บ่แม่นนั่น
เปลี่ยน
หนูหนูหนูมันหากินนั่น
ว่า
อยู่หั่นมันเสือกัน
อามหำหวานครับ เรื่องล้ามกต้องยกให้เขาอามหำหวาน
อือ
ครับ
บ้านนี้ดีมัน
ผู้ใดสนใจหำหวานติดต่อได้นะครับอามหำหวานครับเด้อ
เอาแพงดอก
เอออันนี้มันแม่นอามแล้วนี่ อันนี้สี อันนี้สีครับสี
แล้วแล้วไง
อันนี้สีสาบเลือด
ช่วงเนี้ยครับ